วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายเดชเล็กวิชัย รองอธิบดีปฏิบัติการราชการแทนอธิบดีกรมชลประทาน ออกประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์ลุ่มน้ำเจ้าพระยาฉบับที่ แปด ค่ะ ถึงผู้ว่าราชการจังหวัด สิบเอ็ด จังหวัด พื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาประกอบด้วยจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี ลพบุรี ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ และกรุงเทพมหานคร ซึ่งจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณประเทศไทย ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ทั้งนี้เนื่องจากมีร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงทำให้มีปริมาณฝนตกมากขึ้น ซึ่งจากการคาดการณ์โดยกรมชลประทานใน หนึ่งถึงเจ็ด วันข้างหน้าค่ะ โดยในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สถานีวัดน้ำ ซี สอง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์จะมีปริมาณน้ำไหลผ่านประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และคาดการณ์ปริมาณน้ำไซโฟลประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที รวมกับคาดการณ์ปริมาณน้ำจากแม่น้ำสแกรังประมาณ ห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งจะทำให้ปริมาณน้ำที่เหนือเขื่อนเจ้าพระยามีปริมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ซึ่งทางกรมชลประทานได้มีการผันน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานทั้งสองฝั่งของลุ่มน้ำเจ้าพระยา ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกในอัตรา สามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ กรมชลประทานมีความจำเป็นต้องระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยจะมีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นแบบขั้นบันไดค่ะ จึงจะส่งผลทำให้พื้นที่ริมน้ำมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันอีก หกสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตร บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำ บริเวณคลองโผงเพง จังหวัดอ่างทอง คลองบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และพื้นที่บริเวณแม่น้ำน้อย ที่ตำบลหัวเวียง อำเภอเสนา ตำบลลาดชิด ตำบลท่าดินแดง อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชนค่ะ หากมีปริมาณน้ำเหนือเพิ่มขึ้น ที่จะส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยามากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะ สำหรับสถานการณ์น้ำเขื่อนเจ้าพระยา วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ปริมาณน้ำไหลผ่านสถานีวัดน้ำ ซี สอง จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที น้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาที่อำเภอเมืองชัยนาท มีปริมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำเหนือเขื่อนลดลงจากเมื่อวาน ยี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ อยู่ที่ระดับ สิบสี่จุดห้าศูนย์ เมตร วัดจากระดับน้ำทะเลปานกลางน้ำระบายท้ายเขื่อน หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำท้ายเขื่อนที่อำเภอสัพพยา ทรงตัวอยู่ที่ระดับ สิบเอ็ดจุดสามห้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางต่ำกว่าตลิ่ง สี่จุดเก้าเก้า เมตรค่ะ